ผมเนี่ย มันหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนนี้นะครับผมหล่อจนผมใกล้ตายแล้วครับผม เดี๋ยวเดือนหน้าผมหล่อนี่รอดูได้เลยเดือนหน้าผมหล่อ มันไม่ใช่หน้าที่นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้ว
จริงๆเราชอบลุคนี้ไหมสำหรับตัวเรา
ชอบไหมเหรอไม่ชอบเลยครับผมรู้สึกว่าผมชอบ เวลาเราผมยาวๆแล้วเราดูสกปรกอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ลุคนั้นมันทำงานไม่ได้ เราก็ต้องยอมแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
งั้นไอ้ไม่งั้นลุคที่
ต้องเซตตัวเองให้หล่อยังไงในแต่ละวัน
ตื่นเช้ามาเราก็ต้องมานั่งกลั้นฝืนแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็อดทนนะครับแล้วก็รีบล้างหน้าให้ไวที่สุดครับผม
จากเมื่อก่อน
มันอึดอัดไหมนะมันอึดอัดไหมคะอึดอัดไหมคะเพราะเราต้องหล่อตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ อึดอัด อึดอัดไหมถ้าถามผมตอบแบบความไม่เนี่ยนะโหแม่งโคตรอึดอัดเลยพี่แต่ว่ามันก็เป็น
ถ้าตอบแบบดารา
ตอบแบบดารา
เอาถ้าตอบเป็นดารา ได้
มันไม่ใช่หน้าที่นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้ว โอ้โหแม่งเหนื่อยชิบหายเลย ครับผมหยอกเล่นหยอกเล่น
เอาง่ายว่าอยากกลับไปไว้ผมยาวว่างั้นเถอะ
อยากกลับไปไว้ผมยาวคือแต่ก่อนเนี่ยผมจะพูดบ่อยมากการที่ผมไว้ผมยาวผมไว้ผมยาวถึงก้นอ่ะผู้ชายเวลาไว้ผมยาวเนี่ยมันไม่ต้องเซ็ตผม
อ่า
แล้วผู้ชายพอผมสั้นเนี่ยเวลาเซ็ตผมเนี่ยไม่พ้นสเปรย์แล้วเราอะแพ้สเปรย์แล้วเวลาฉีดปุ๊บแบบสิวมันชอบแบบขึ้นตรงหลังอะไรเงี้ย
แล้วผมยาวแล้วสระไหม
ผมยาวสระครับผมสระเท่าที่เราจะสระไหวอะครับใช่
จริงๆเมื่อกี้เราบอกว่าเราชอบลุคสกปรกแล้วจริงๆในชีวิตจริงเรา
สกปรกไหม
โอ้โหเราก็โคตรสกปรกเลยครับ เราไม่หรอกเราก็ผมยาวแต่ผมเราก็แบบเราก็ชอบใช้อะไรที่มันหอมๆใส่อยู่แล้วแหละก็อาบน้ำแต่ว่าเราชอบปล่อยตัวแบบว่าสบายจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ง่ายๆว่าคุณชอบแบบลุคเซอร์เซอร์
ไม่ลุกสกปรกครับ
แล้วเรามีแฟนเรามีแฟนได้
ครับผม แต่ก่อนก็อยู่ตอนที่ผมสกปรกอยู่นะฮะก็ผมว่าไม่หรอกแค่ว่าตอนนี้เราก็พยายามแบบปรับตัวให้มันดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ
ทำไมเราไม่ชอบความหล่อของเราเลยเหรอ
ชอบไหมอ่ะพี่ผมเนี่ย มันหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วผมเนี่ยผ่านการแต่งหล่อแต่งเก๊กหล่อมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเก็บกดนะพี่มันไม่ได้เก็บกดหรอกมันเก็บกดนั่นแหละ เราก็รู้สึกว่าพอมันผ่านมาแล้วเรามีโอกาสที่แบบจะได้เป็นตัวเองจะได้แบบโอกาสที่โชคดีกว่าคนอื่นที่แบบไม่ต้องมาเก๊กตลอดเวลาไม่ต้องมาลงอะไรที่แบบ คีปตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดที่ผมได้มาแล้ว
แต่หลายคนรู้สึกว่าเสียดายในความหล่อของเราว่าทำไมถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ครับผมไม่น่าเสียดายหรอกครับตอนนี้นะครับผมหล่อจนผมใกล้ตายแล้วครับผม ช่วงนี้นะครับร้อนตังนะครับผม ก็จะออกมาสภาพแบบว่าดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะฮะ
เพราะหลายคนเริ่มแยกไม่ออกว่าร้อนเงินหรือว่าคลั่งรัก
ยังเรียกว่าร้อนเงินอยู่ครับผมตอนหลังผมไม่ค่อยชอบผมมันชอบเก็บเวลาเก็บของก็จะไม่ชอบขายอ่ะเครื่องดนตรีอะไรเนี่ยแต่ว่าก็ดีใจมากนะครับที่ว่าผมได้รู้จักกันแบบว่า
เราอะ
แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนี้กับธนาคารใช่ไหมมันก็ทำให้เราแบบว่าไม่เอาเงินไ
อ๋อมีเป้าหมาย
ปซื้อแบบของเละเทะจากที่เราซื้อกีตาร์แบบวันเป็นร้อยเป็นพันตัวจากที่เราซื้ออะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราขายรถก็ปลดหนี้ได้เลยนะ
เราก็จะปลดหนี้ได้นะ
ใช่ครับผมว่าจริงๆเราก็ ทำงานไปนะฮะถือว่าแบบลองมีความรับผิดชอบตอนโตสักที
เพราะหลายคนมองว่าถ้าแน็กหล่อกว่านี้แน็กสามารถปลดหนี้ได้ไว
เดี๋ยวเดือนหน้าผมหล่อนี่รอดูได้เลยเดือนหน้าผมหล่อ
โอเค
แน็กเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราปลดหนี้ได้แล้วเราจะไม่รับงานในวงการแล้วเหรอ
แต่ว่าถ้าปลดหนี้หมดก็คือปล่อย เซอร์เลย
ถ้าผมปลด ถ้าผมแต่ก่อนเนี่ยชีวิตผมเนี่ยท่องมาตลอดว่าการไม่มีหนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุณโชคดีมากคุณประเสริฐมากแล้วผมมีของสะสมอะไรเยอะแยะมากมายพอแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ลองดู การเป็นหนี้มันก็ทำให้เราแบบว่าได้มีความรับผิดชอบในการทำงานมากขึ้นเรียกว่าเลิกทำงานไม่ได้นะฮะจนกว่าจะปลดหนี้เสร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่หนี้ผมหมดเนี่ย ผมแม่งจะ ออกไปตามล่าหาแย้หาปลา
เออ
ผมจะไปตะครุบเหมือนเดิมฮะ
เฮ้ย
แล้วก็ไปลงน้ำคลอง
อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้น
กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะทำงานที่แบบน้อยลงสบายขึ้น
เออที่เราอยากทำ
เราก็จะกินทุกอย่างที่มันขวางหน้าครับ
ไม่จริง
พอคนมีแฟนเนอะเขาก็อยากจะแบบหล่ออยากจะอะไรเงี้ยเพื่อแฟนเขาเราคิดแบบนั้นไหม
มันมีตรงนั้นไหมจุดประสงค์ตรงนั้นป่ะ
โอ้ไม่มีเลยนะพี่ ผมรู้สึกว่า ความคนเราสองคนอ่ะตอนมันเข้าใจกันอ่ะมันหลายอย่างอ่ะมันไม่ได้มาดูที่แบบ มันอาจจะมองแว็บแรกที่แบบหน้าตาหล่อสวยผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมไม่ใช่แบบว่าคนดีที่แบบว่าว้าวเรามาคบกันที่จิตใจอย่างเดียว มองเนี่ยผมก็ต้องมองก่อนเฮ้ยหน้าตามสวยเว้ย
เออ
แล้วเราก็มีโอกาสได้คุยกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความรักแล้วก็มันจะเป็นความรู้สึกดีเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นความผูกพันที่มันได้แบบได้เจอได้อยู่ด้วยกันนะครับผมอะไรเงี้ยฮะ
แล้วเขาชอบเราแบบไหนล่ะสกปรกหรือหล่อ ได้ถามเขาไหมถ้าเรากลับไปเจอเขาจะรับได้ไหม
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ <laughs> เป็นว่าเขาก็ดีแล้วก็เขาก็รับได้ที่เราเป็นแค่นี้ก็พอแล้วครับผมใช่
พอเห็นแล้ว
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
อินเสิร์ตครับ
ฉันหัวร้อนเหนื่อย